สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบาชาแนลค่ะ โบบามีอะไรจะมาให้ทุกคนดู มันเป็นความอลังการของคนชอบขนมจีน ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะ เพราะว่ากลัวมันแตก มีผัก ผักเยอะมากเลย นี่ค่ะก็เป็น ขนมจีนน้ำยาปูน้ำยาปลานะคะ ดูสิคะ อันนี้คือยังเหลืออีกนะคะ แต่คือด้วยความที่โต๊ะมีแค่นี้ก็ เอาไปดูแค่นี้ก่อนละกัน อ่ะ เดี๋ยวซูมชัด อันนี้เป็นเซตผักนะคะที่ เอาออกมาจากถุงแล้วมาจัดจานนะคะ เยอะมากจริงๆ และยังเหลืออยู่อีกเยอะค่ะ ส่วนตัวนี้ คือน้ำลายเลยนะคะ เป็นน้ำยาปลา เดี๋ยวดิฉันจะตักให้ดู จริงๆเนี่ยเนื้อปลาเยอะมาก เนี่ย คือตักมามันเหมือนไม่ค่อยมีใช่ปะแต่จริงๆมันเยอะมากนะ แล้วมีลูกชิ้นด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเนื้อปลามันอยู่ก้นถุงนี้หมดเลยเนี่ย ตักมา คือแบบตักมาไม่หมดจริงๆ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ให้ คุณพ่อทานแหม
นี่ค่ะ คือแบบเนื้อปลาเป็นเนื้อปลาเลยค่ะ
เนี่ยโหเนื้อปลาคือมันเยอะมากจริงๆเห็นไหม เนี่ย เนี่ยค่ะ ดูสิ ว้าวหนึ่งสองสามโอ้ยมันจะล้นแล้วเนาะเอาเท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็อันนี้นะคะ น้ำยาปูโอ้โหไม่ต้องบอกเลยว่าเนื้อปูเป็นขนาดไหน น้ำลายพุ่งมากเลย แค่ถ้วยนี้ถ้วยเดียวนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นไข่ต้มนะผ่าซีกนะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นขนมจีนเส้นขาวจุ๊นะเจี๊ยะค่ะ
Sorry ass D J.
อืม เห็นเนื้อปูแบบเน้นๆเลยอะ เราก็จะมาลองกันนะคะ ว่าขนมจีนในเพจ chillicoco มันมีรสชาติเป็นยังไง เริ่มแล้วนะ เนื้อปูเน้นๆเลยค่ะ อืม อร่อยอ่ะ เฮ้ย อันนี้เป็นรสชาติเราเลยอ่ะ มีความเข้มข้นมากค่ะ เข้มข้นนี่ไม่ใช่แค่เนื้อปูนะ เป็นรสชาติด้วย จะมีความเผ็ด แล้วก็เค็มเล็กๆ มีมันมีหวาน แบบเขาเรียกว่าอะไรอะผสมกันแล้วมันแบบลงตัว อ่ะ พูดง่ายๆกลมกล่อม อืม อันนี้คือแบบแค่น้ำยาปูนะ ยังไม่ใช่น้ำยาปลาเลยนะ คำใหญ่เลยปะ อืม อร่อย อร่อยค่ะคุณผู้ชม อร่อยนะ ก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เพจ ChilliCoco นะคะ เราสามารถบอกเขาเลยว่าเราอยากได้น้ำยาอะไร น้ำยาปู น้ำยาปลา แล้วก็รสชาติแบบไหน เพราะว่าตอนที่โบบาสั่งเนี่ยเขาก็ถามโบบาค่ะว่า ปกติโบบากินรสชาติแบบไหนคะ เปรี้ยวหวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ย เผ็ดชอบกินเผ็ดได้ไหมอะไรเงี้ย โบบาก็บอกไปว่าเออโบต้องการแบบเผ็ดมากนะ รสชาติต้องแบบจัดจ้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็ โอเค ทำมาให้ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวมีเบอร์โทรให้ด้วยนะ อืม เมื่อกี้ถามเขา ตอนเขาเอามาส่ง ถามว่าน้ำยาปลานี่ใช้ปลาอะไรทำคะ เขาบอกอะไรป่ะ ปลาทูน่า หืม วัตถุดิบดีเลิศอ่ะ ดูดิ ซึ่งชุดหนึ่งเขาทานได้เยอะนะคะ ทานได้สี่ห้าคนเลยอ่ะ อืม หิวเด้ อืม อืม โอเค อร่อย แต่เผ็ดน้อยกว่า น้ำยาปูนิดนึง เพราะว่าโบบาบอกว่า ที่บ้านโบบาเนี่ย มีคุณพ่อเนี่ย กับพี่แฟนเนี่ย พี่ทูเนี่ย ไม่ค่อยทานเผ็ดเท่าไหร่ แต่โบบากับน้องชายสองคนทานเผ็ด เขาก็เลยทำแบบเผ็ดแบบ กลางๆมาให้ อันนี้แฟนทานได้กับพ่อทานได้ค่ะ อร่อย อืม ขอตัวกินก่อนนะ อืม ถ้ามีพริกแบบเป็นเม็ดๆอะพริกแห้งเม็ดอะแจ่มมากเลย ฝากบอกเจ้าของเพจนะคะ chillicoco เอาพริก เขาเรียกว่าอะไรอะพริกแห้งเป็นเม็ดอะลูกโดด เออ เอาลูกโดดมาด้วย มันจะแจ่มมากเลยจ้า รสชาติเขาแบบ ไม่ได้หวานเลี่ยนแบบกำลังดีอะ แล้วแบบไม่ได้ใสแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มันไม่ได้แบบใสเหมือนแบบว่ากินแบบว่าวิญญาณปลาอะไรอย่างเงี้ย อืม มีคนมาขอกินด้วยแล้วอ่ะ งั้นเดี๋ยวทำให้อีกคนนึงกินก่อนนะ นี่ค่ะ อู้ ตับใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วเส้นก็แบบขาวนวลอ่ะ พี่ทูพี่ทูพี่ทู คงจะหายแค้นจากการที่แบบไม่ได้กินปูวันนั้นแหละ นี่ดูนี่สินี่สิเห็นไหม
อันนี้คือขนมจีน
น้ำยาปู
น้ำยาปูเออนี่ไง ปูเป็นชิ้นจริงๆด้วย
Sorry ass D J.
เนื้อทั้งนั้นน่ะไอในเนี้ย ช้อนเนี้ยเนื้อทั้งนั้นเลย
อืม อือหือ สุดฟินเลยอ่ะ อือหือ
จะหมดแล้วอ่ะ
สุดจริง
เพลินไปหน่อย กินลืมพูดเลย
พูดง่ายๆว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยคุ้มไหม คุ้มนะเพราะกินได้หลายคนมากอย่างโบบากับพี่ทูกินอ่ะ ยังมีอีกต้องโหเอาไว้ให้พ่อให้แม่อีกได้เยอะอ่ะ
อืมปิดซอยได้เลยอะเลี้ยงได้ทั้งกองร้อยอ่ะ
มันก็เวอร์ไป ก็เดี๋ยวเอาไปให้พ่อกับน้องกินต่อก็เราสองคนสรุปเลยแล้วกันว่ามื้อนี้ผ่านอร่อยมากค่ะไปชมกันได้ที่เพจ อะไรนะลืม chillicoco เออ
ใช่ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีเบอร์ไว้ข้างล่างนี้
อืม
สำหรับวันนี้บ๊ายบายไปกันนะ
บ๊ายบาย
แล้วเจอกัน